คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกครั้งนะครับผมวันไม่ใช่วันนี้สิ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในค่ายเกม Habanero นะครับทุกคนก็มีคนดูขอผมมานะครับว่า 2morrow ขอให้เล่นเกม New Year Bus ของค่าย Habanero Slot ให้ดูหน่อยครับ ผมจะเล่นแต่ให้ 2morrow เล่นก่อนผมจะเล่นตามเอาเคสโอ้โหทำอย่างนี้ประจำหรือเปล่าครับเนี่ยสำหรับท่านนี้นะครับ <laughs> ก็ให้ผมมาเป็นช้างเท้าหน้าก่อนใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวอาจจะเป็นไม่ถึงกับช้างเท้าหน้านะ ก็เป็นหนูทดลองแล้วกันเนาะมาทุนนะครับ700 บาทมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว 2morrow เล่นก่อนเดี๋ยวเล่นให้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็ขอมาเป็นวันแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมาเล่นให้นะครับ ทุกคนมาเล่นให้ดูแล้วกันนะสำหรับคนที่ขอมานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะทุกคนว่าเอา bet อะไรก่อนดีเนาะเอา bet bet มันมี bet อะไรบ้างครับเนี่ยโอเค bet 10เลขกลมๆนะเราทุนมา700ก็ไม่มากไม่น้อยไปเท่าไหร่นะครับ ทุกคนมาดูกันว่าเกมนี้มันมีความพิเศษและความตื่นเต้นเป็นยังไงนะครับ <laughs> ที่รู้เห็น scatter เป็นหน้าตาแบบนี้เห็นรูปตัว Y เป็นขวดไวน์นะครับ เกมนี้น่าเล่นปีใหม่นะทุกคนโอ้โห scatter กลับมารีบกดไปหน่อยนะ ใช่ไหมอ่านว่า New Year Bus เปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคน ค่ายนี้ก็เคยมาเล่นอยู่ไม่กี่เกมครับ แล้วก็หายไปเลย ถ้าไม่มีคนขอมานี่ก็คงยังไม่ได้เข้ากลับมาเล่นนะครับเข้าค่ายนี้นะอ้อลืมอีกแล้วครับทุกคน เดี๋ยวลุ้น scatter แป๊บหนึ่งนะ เอ้ามาครับผมกำลังจะบอกว่าเล่นอยู่ในเวลา5 โมงพอดีนะครับ5 โมงเย็นนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเล่นอยู่5 โมงเย็นคลิปนี้พอดีเลยนะครับผมก็เข้า scatter มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ทุกคนก็มันมีความพิเศษยังไง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าก็ยังไม่เห็นอะไรเลยเนาะแต่มีช่องสี่เหลี่ยมๆด้านบนที่เป็นรูปภาพนะครับ ถ้ารูปด้านบนที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ถ้าอันไหนหน้าลายเข้ามาตรงกันแล้วได้รูปนั้นก็จะมีจุดสีขาวๆนะครับ ทุกคนที่เห็นอยู่ตามนี้เลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ต้องเก็บให้ครบ10 จุดหรือเปล่านะครับ ทุกคนเอารางวัลใหญ่ไปก่อนเลยดอกนี้ เท่าไหร่ครับเนี่ย154 เนี่ยทุกคนฝั่งขวามือสุดด้านบนนะครับ ที่เป็นรูปนี้นะ ก็ตอนนี้ได้ 7 จุดแล้วนะ ต้องเก็บให้ครบ 10 แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกคนเรามาดูกันว่ามันจะครบ 10 หรือเปล่านะครับ ผมว่าไม่น่าครบแล้วแหละ ดูดิเหลืออีก2รอบสุดท้ายเองนะ ขาดแค่2อัน เกมสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห ขาดอันเดียว มันมีความพิเศษยังไงเรายังไม่รู้นะทุกคนก็เสียดายนะ 228 ครับ จบไปแล้ว เดี๋ยวไปต่อเนาะ เดี๋ยวหาจังหวะเพิ่มเบ็ดเอาดีกว่าครับทุกคน มองดูแล้วถ้าว่า scatter เป็นอย่างนี้เราต้องหาแตกตั้งแต่นอก scatter นะครับ แตกด้านนอก ถ้าเกม scatter เป็นประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้มันเหลือขาดตัวเดียวผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะได้อะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่ขอมาน่าจะเคยเล่นอยู่แล้วนะครับ ก็ดูแล้วก็ช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะว่าได้เป็นอะไรนะครับสำหรับ scatter เข้าไปแล้วมีความพิเศษยังไงเนาะ ก็มาเช็คให้แต่ก็ไม่ค่อยรู้ความรู้เกมนี้ไม่เคยมีนะครับทุกคนเพราะว่าไม่เคยเล่นเลย <laughs> 600 สุดท้ายครับ เล่นมาตั้งนานไม่ได้กำไรนะ เอา scatter ตรวบไม่มา วันนี้แอดก็โอ้โหตื่นไวนะทุกคนเมื่อวานนอนไวหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยตื่นไวมาเล่นไวหน่อย ไม่ได้ไปไหนเนาะ น่าจะเล่นไวอยู่แล้วช่วงนี้ไม่น่าจะไปไหนแล้วครับ หมดธุระหมดอะไรแล้ว <laughs> หมดเวรหมดกรรมด้วยครับทุกคนก็คือโหตั้งแต่ป่วยมา ป่วยเสร็จปุ๊บ ออกจากโรงพยาบาลปวดฟันนี่ครับทุกคนสรุปพอไปตรวจเป็นฟันคุดนะครับผม ก็เรียบร้อยคือต้องผ่าออกนะทุกคนไม่งั้นจะปวดพอทรมานมากเลย ผมก็เลยต้องพักคลิปไปเลยวันนั้น ผมไม่ได้ลงไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามช่องเศรษฐีดูไบเศรษฐีดูไบไว้ด้วยนะครับ ทุกคนลิ้นจะพันไปไหน <laughs> ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมแน่นอนนะครับสำหรับช่องนั้นนะ น่าจะมีเล่นแตกแจกอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่มดีไหมอ่ะ อันนี้คุยกันในคลิปเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครดูผมอยู่ประจำหรือ FC ประจำเนี่ยก็ รบกวน ถ้าผมออกความคิดเห็นได้นะครับสำหรับช่องผมนะ ก็คือ ผมสร้างเป็นอะไรอะกลุ่มเฟซหรือกลุ่มไลน์ดีไหมอะเวลาเล่นแตกนะผมจะได้มีกิจกรรมมาจัดแจกอย่างเงี้ย นะครับ จะได้มีคนรู้จักผมมากขึ้น แล้วก็ร่วมสนุกกันไปอย่างนี้เนาะบางทีเราก็ต้องช่วยๆกันนะครับ ยุคนี้เราเข้าใจครับผม ก็ช่วยติดตามไว้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแต่ผมเองก็จะหาเงินมาแล้วก็ถ้าได้กำไรได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาแจกคนดู FC ต่างๆนะครับ แต่ก็เงื่อนไขตามกติกาก็ก่อนอื่นมันก็ต้องประมาณว่า เดี๋ยวจะแจ้งนะครับเดี๋ยวจะแจ้งไปทางเพจ Tomorrow แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นคนเดียวกันนะครับ <laughs> ผมไม่อยากจะแยกเพจนะ ชื่อเพจอาจจะเป็น Tomorrow and เศรษฐีดูไบก็ได้นะอนาคตนะครับทุกคน Tomorrow เศรษฐีดูไบ เราจะเป็นเศรษฐีกันต่อไปนะครับทุกคน และทุกๆปีนะครับ โอเคตอนนี้ก็ โม้ไปโม้มาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยววัดวาไปเลย bet 10เหมือนเดิมไหมไป6รอบ40สุดท้ายเอามา scatter ตัวปให้โอ้โหไม่น่ารีบกดเลยนะปล่อยให้ลุ้น20สุดท้าย เอามาอีกหรือเปล่าตรวบ แล้วก็ตรวบไปอีกทีโอ้โห โอ้โหเอาดอกสุดท้ายได้กลับมาอีก8 10สุดท้ายเอา รูปสัญลักษณ์นิวยอร์กหรือเปล่าครับตัวสัญลักษณ์นี้ เต็มหน้า5ช่อง210ครับทุกคนได้ต่ออีกหน่อยนะโอเคไปดิ อย่าบอกนะว่ามาตอนหลังอีกแล้วอะ จะมาตอนจบอีกแล้วหรือเปล่าครับจะเป็นพระเอกเกินไปแล้วครับเนี่ย <laughs> มาตอนหลังตลอดเลยนะครับ มาอีกหรือเปล่าเนี่ย scatter ไม่มา แต่มองทรงแล้วเกมนี้ถ้าว่าเราเล่น bet หนักๆ ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเพราะบางที scatter มาบ่อยจริงนะมาให้ลุ้นแต่ว่าเข้ายากเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่มองเหมือนเกม scatter จะเข้าง่ายนะเห็นไหมมาอีกแล้วมาติดๆเลยนะครับ50สุดท้ายอีกแล้วนะครับนี่ bet 12 50ตังโอเคดอกนี้10บาท14สุดท้าย โอ้โหเอาได้มาอีกเท่าไหร่ มันมี bet เท่าไหร่บ้างอะโอเค 3.75 จัดไปครับเอาให้ถึงที่สุดครับทุกคนมาหรือเปล่าละ bet นี้ แล้วก็ยังไงตรวจไปอีกทีไม่มาครับผมน่าจะเรียบร้อยครับทุกคนน่าจะไม่มี bet ต่ำกว่านี้จริงด้วยครับก็เหมือนจะรอดแต่ก็ไม่รอดนะครับทุกคนสำหรับคนที่ขอมาก็ตามนี้เลยนะผมเองก็โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> ถอน 0-0 นะครับรอบนี้ ยอมเลยก็เหมือนจะได้ยังไงก็ไม่รู้นะตั้งแต่เริ่มมาเหมือนมาดีนะครับแต่ก็ไม่รอดเฉยเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกคนอย่างที่บอกเลย ถ้าได้กำไรแล้วบางทีก็ให้แบ่งกำไรวัดต่อไปอีกหน่อยแล้วก็เอากำไรที่ได้อะถอนออกไปด้วยนะครับทุกคน โอเคก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็หากว่าใครชอบใจไม่ชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบายครับผม